เคยมีเหตุการณ์ที่เป็นกระแสไวรัลนะคะ ว่าชาว Vietnam นั้นใส่ชุดสบายเข้าไปเที่ยวชมในนครวัด แต่เจ้าหน้าที่นั้นไม่ให้เข้า เพราะว่านักท่องเที่ยวชาว Vietnam ใส่ชุดของชาวสยาม ซึ่งในตอนแรกนั้น คนกัมพูชาก็ปรบมือสรรเสริญยินดีกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าคุมนครวัดอยู่ ว่าทำได้ดีแล้วและทำถูกต้อง แล้วก็จัดการนักท่องเที่ยวชาว Vietnam ว่าไม่ให้ใส่ชุดของชาวสยามเข้าไปในบริเวณนครวัดเด็ดขาด โดยในเวลานี้หลายๆอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ Vietnam ไม่อยากสูญเสียนักท่องเที่ยว เพราะว่าตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเกี่ยวกับเรื่องชุดแต่งกายนั่นก็คือชุดไทยนั้นโด่งดังมากๆท่ามกลางสายตาของชาวโลกทำให้ตอนนี้ Vietnam ต้องตั้งเป้าใหม่และตั้งหน้าตั้งตาที่จะดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยมีเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวน 20 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ โดยเมืองที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือเมืองโฮจิมินห์มีเศรษฐกิจเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ Vietnam โดยตลอดระยะเวลานครแห่งนี้ได้เปิดโลกทัศน์แห่งชีวิตและประสบการณ์ใหม่ๆที่แตกต่างจากเมืองไทยอย่างชัดเจนโดยได้มีการสังเกตและการวิเคราะห์ในพื้นที่ของโฮจิมินห์ซิตี้ที่ชาวต่างชาตินั้นเมื่อไปเยือนก็สังเกตว่าเมืองแห่งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางท่องเที่ยวทั่วไป แต่เป็นการเดินทางในเมืองที่มีเศรษฐกิจโตเป็นอันดับหนึ่งของ Vietnam โดยมีการวิเคราะห์กันค่ะว่าโฮจิมินห์ซิตี้ตอนนี้ขวักไขว่ไปด้วยนักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนเกาหลี คนจีน คนญี่ปุ่น คนฝรั่งเศส แม้แต่คนอังกฤษทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าปัจจุบันนี้โฮจิมินห์ซิตี้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างน่าสนใจมากๆ นอกจากนี้ Vietnam ก็มีแบรนด์ท้องถิ่นเป็นจำนวนมากที่สามารถคงอยู่และเติบโตได้ เมื่อคนต่างชาติมาถึงก็จะสัมผัสกับแบรนด์เหล่านั้น โดยบางคนอาจจะชื่นชอบหรือติดใจจนต้องแห่หิ้วกลับไปยังประเทศตัวเองโดยมีไกด์ภาษาไทยชาว Vietnam ได้บอกว่า Vietnam นั้นมีสินค้าหลายอย่างที่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นของกิน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ คน Vietnam ก็จะกินแบรนด์ของ Vietnam เอง เพราะว่ามองว่าตัวเองนั้นดีอยู่แล้ว ราคาก็เข้าถึงได้ ทำให้แบรนด์ต่างประเทศส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จนัก เกี่ยวกับด้านการตลาดสินค้าใหม่ที่ Vietnam ซึ่งอาจจะเป็นจริงตามข้อมูลที่มีการวิเคราะห์ รวมถึงคำบอกเล่าว่ามีร้านอาหารต่างประเทศ มีลูกค้าชาว Vietnam ใช้บริการน้อยมากๆ ผิดกับร้านอาหารท้องถิ่นที่จะมีนักท่องเที่ยวแห่ไปใช้บริการกันคับคั่ง ส่วนชาว Vietnam เองก็จะเลือกใช้บริการแบรนด์ในชาติตัวเองเช่นกัน หรือบางคนก็จะเลือกกินอาหารริมทาง ซึ่งสามารถเห็นได้ทั่วไปตามถนนทั้งเมืองโฮจิมินห์ โดยผู้ประกอบการแทบทุกร้านจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ หรือร้านท้องถิ่นที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็พยายามกันอย่างสุดกำลัง เพื่อสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะว่าอยากจะขายของให้กับนักท่องเที่ยว โดยนครโฮจิมินห์ประเทศ Vietnam นั้น ถือว่าการขนส่งมวลชนอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควร เพราะว่ามีเพียงรถเมล์ที่เป็นบริการขนส่งสาธารณะ แล้วก็ยังไม่มีรถไฟฟ้าเหมือนกับหลายประเทศที่มี แต่ก็ว่ากันว่าปัญหาแบบนี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ เพราะหากเดินทางมาเอง อยากไปสถานที่ต่างๆด้วยตัวเอง ก็สามารถนั่งแท็กซี่ได้ โดยมีแบรนด์แท็กซี่ของรัฐบาลที่มีการติดตาม GPS ตลอดการเดินทาง และเป็นแท็กซี่ที่มีความน่าเชื่อถือ ป้องกันการโดนโกงจากคนที่ไม่หวังดี และราคาก็ไม่แพงอีกด้วย นอกจากนั้นคนขับก็ไม่สามารถบวกค่าบริการเพิ่มจากมิเตอร์ เพราะว่าบริษัทจะตรวจสอบเงินที่ผู้ขับนั้นรับจากผู้ใช้บริการตัวต้องตรงกับมิเตอร์ ส่วนด้านคนขับก็จะได้เงินเป็นรายเดือนจากรัฐบาลของ Vietnam นั่นเอง หรือหากใครต้องการใช้บริการแท็กซี่ของเอกชน ก็สามารถใช้บริการ Grab ได้ ซึ่งจะเห็นได้ง่ายทั่วไปตามท้องถนน โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ เพราะว่า Grab นั้นไม่จำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชันใหม่ สามารถใช้แอปเดียวกับที่เมืองไทยได้เลย และที่เปิดใช้บริการใหม่ล่าสุดก็คือแท็กซี่เอกชนที่ได้รับการแนะนำเป็นอย่างมาก คือรถแท็กซี่ไฟฟ้าของ VinFast ตัวรถจะมีสีเขียวมิ้นท์ดูโดดเด่นบนท้องถนน แต่ว่าการใช้บริการจำเป็นจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน เพื่อเรียกรถแท็กซี่ EV VinFast ที่อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทเอกชนอันดับหนึ่งของประเทศ นั่นก็คือ Vingroup ซึ่งเป็นเหมือนการส่งเสริมแบรนด์ของประเทศ Vietnam ไปในตัว ซึ่งหากเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเป็นที่พูดถึงอย่างมากมาย แต่สำหรับ Vietnam นั้นคำว่าชาตินิยมทำให้คน Vietnam สวมชุดอ่าวหยาย ซึ่งเป็นชุดประจำชาติกันโดยปกติ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ใกล้กับช่วงตรุษจีน และปีใหม่ Vietnam ทำให้เห็นผู้คนเดินใส่ชุดอ่าวหยายกันมากมาย ซึ่งหากใครอยากใส่ชุดอ่าวหยายแล้วก็จะไม่สามารถหาเช่าได้เหมือนในเมืองไทย แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสามารถเดินทางไปเลือกซื้อได้ที่ตลาดเบนทันที่เป็นตลาดเก่าแก่ขนาดใหญ่มีอายุกว่า 100 ปี อยู่ใจกลางนครโฮจิมินห์ โดยสามารถเลือกซื้อชุดอ่าวหยายหลากหลายแบบหลายดีไซน์สีสันได้ โดยมีคำแนะนำว่าให้ซื้อชุดบริเวณรอบนอกตลาดที่มีพนักงานใส่เสื้อสีส้ม เพราะว่าจะเป็นร้านค้าของรัฐบาลไม่โกงราคานักท่องเที่ยวทำให้เลือกซื้อสินค้าได้ในราคาเดียวกันกับคนท้องถิ่น แต่ถ้าหากใครอยากจะอุดหนุนร้านประชาชนทั่วไป ก็สามารถเดินเข้าไปในตลาดได้ แม่ค้าบางคนก็มีทักษะการใช้ภาษาไทยดี บางร้านรับเงินไทยบาท แต่ว่ามีคำแนะนำว่านักท่องเที่ยวชาวไทยจะต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าในตลาดนั้นอาจจะมีกลุ่มคนดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่ โดย Vietnam นั้นมีแง่มุมที่น่าสนใจสำหรับการรองรับนักท่องเที่ยว รวมถึงสนับสนุนแบรนด์ของประเทศตัวเองได้ดี ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2565 กระทรวงสาธารณสุขของ Vietnam ได้ประกาศยกเลิกมาตรการควบคุมโควิด -19 และข้อจำกัดการเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และพร้อมเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ โดยวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2566 รัฐบาล Vietnam ก็มีมติเร่งฟื้นตัวส่งเสริม และผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยขอให้กระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว ประสานงานกับหน่วยงานและหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยว สนับสนุนกิจกรรมการทูตทางวัฒนธรรม เพื่อแสดงอัตลักษณ์และภาพลักษณ์ของ Vietnam นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่นโยบายวีซ่าใหม่ในตลาดการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน สาธารณรัฐเกาหลี อินเดีย และสหราชอาณาจักร โดย Vietnam นั้นมีเป้าหมายจะมุ่งสู่การเป็นปลายทางการท่องเที่ยวชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับชาวต่างชาติ และจะยืนหยัดความเป็นตัวเอง หรือชาตินิยมควบคู่กันไป โดยตั้งแต่ต้นปี 2566 ท้องถิ่นทั่วประเทศ Vietnam ได้มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยว และกิจกรรมทางวัฒนธรรม รวมถึงกีฬา เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของ Vietnam อีกด้วย โดยปัจจุบันนี้รัฐบาล Vietnam ได้กระตุ้นและส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม อาหาร Vietnam อันเป็นเอกลักษณ์ มรดกโบราณ ผู้คนที่เป็นมิตร และภูมิทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม เพื่อนำเสนอเอกลักษณ์ และสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ภายใต้สโลแกน Vietnam Timeless Charm หรือ Vietnam เสน่ห์เหนือกาลเวลา